ขอบันทึกแป๊บนึงนะครับ โอเค เริ่มเลยครับ การสร้างโมดูลนะครับ การวางตำแหน่ง position ในหน้าเว็บไซต์นะครับ การวางตำแหน่งต่างๆในของ position ของเว็บไซต์เนี่ยนะครับ เราจะสร้างลักษณะที่เป็นโมดูลนะครับ เริ่มแรกไปที่เมนูส่วนเสริมนะครับ จากนั้นไปเลือกเมนูที่ชื่อว่าโมดูลนะครับ เมนูที่2นะครับ ส่วนเสริมแล้วก็โมดูลนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้ทำการคลิกปุ่มสีเขียวที่ชื่อว่าสร้างใหม่ครับ คลิกปุ่มสีเขียวที่ชื่อว่าสร้างใหม่นะครับ พอคลิกแล้วนะครับ สิ่งที่ปรากฏมาเนี่ยเขาจะให้เลือกชนิดโมดูลใช่ไหมครับ ชนิดโมดูลเนี่ยมันจะมีให้เลือกหลายรูปแบบด้วยกันครับ หลายรูปแบบ มันคล้ายๆเนื้อหานะครับ คล้ายๆเนื้อหาแต่ว่ามันจะเป็นแค่บล็อกเดียวที่สำหรับเลือก การเลือกใช้นะครับ จะใช้เป็นแบบกำหนด HTML เองครับ เลือกเมนูที่ชื่อว่ากำหนด HTML เองตัวนี้นะครับ ให้คลิกได้เลยนะครับ คลิกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นคำว่าหัวเรื่องตรงนี้ หัวเรื่องตรงนี้มันก็จะมีช่องให้เติมชื่อ ตรงนี้เราต้องใส่นะครับ เราต้องใส่ ทีนี้เราก็จะให้จำง่ายๆก็คือพิมพ์ว่า banner นะครับ B A N N E R พิมพ์ว่าเป็น banner นะครับ banner เห็นไหมครับ พิมพ์ว่า banner นะครับ ชื่อโมดูลตัวนี้ก็จะชื่อว่า banner นะครับ จากนั้นครับ เราไปเลือกรูปภาพ ตัวเนี้ยหน้าเนี้ยมันจะคล้ายๆกับเนื้อหานะครับ การทำเนื้อหาเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจัดกึ่งกลางให้มันก่อนแล้วกัน จัดให้มันอยู่กึ่งกลางก่อนนะครับ จัดกึ่งกลาง แล้วก็ทีนี้เราทำ banner รูปภาพไว้ใช่ไหมครับ เราไปคลิกคำว่ารูปภาพแบบนี้นะครับ รูปภาพ แล้วก็ทีนี้ภาพที่เซฟที่ทำไว้ตอนใน Photoshop ทิ้งไว้นะครับ เรายังไม่ได้อัพรูปภาพเก็บไว้ในคลังรูปภาพของเว็บไซต์เรานะครับ เรากด Choose File แบบนี้นะครับ รูปภาพผมที่ตั้งชื่อไว้ตะกี้ชื่อว่า banner ผมเจอแล้วนะครับ ทีนี้มันเป็น banner ใช่ไหมครับ ผมเอาไว้ในเทคนี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้ในนี้ก่อนครับผม Choose File ผมเลือกไฟล์ banner ตัวนี้นะครับ เลือกไฟล์ที่ต้องการให้ปรากฏนะ กดเปิดนะครับ กดเปิดเสร็จแล้วผมก็จะคลิกเริ่มอัปโหลดปุ่มสีฟ้านี้นะครับ ไฟล์ผมจะมาปรากฏตรงนี้แหละ ก็คลิกเลือกไฟล์ตัว banner ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปกดปุ่มสีเขียวเพิ่มในเนื้อหา ภาพจะปรากฏเลย ภาพจะปรากฏภาพจะใหญ่ ภาพมันจะใหญ่เพราะว่า กำหนดพิกเซลไว้ที่ 1920 คูณ 420 ใช่ไหมครับ ภาพมันจะใหญ่แบบนี้นะ จะลดไซส์ภาพได้ ก็ลดได้เลยนะครับ คลิกที่ภาพแบบนี้แล้วเราก็ลด แต่ตอนนี้มันตั้งไว้ที่พันเห็นป่ะครับเนี่ยเห็นตัวเลขมุมบนป่ะครับ ตัวเลขที่มุมบนสีดำๆเห็นป่ะครับ1920 คูณ 420 เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากับตัวสไลเดอร์ มันจะเท่ากันเลย นะครับ ทีนี้พอภาพมันมาอย่างนี้นะ เราไปตั้งค่ามันอีกนิดนึงครับ ด้านขวามือครับตรงนี้เขาบอกว่าแสดงชื่อ แสดงชื่ออะไรครับแสดงชื่อตัวเนี้ยคำว่า banner ตัวนี้ ให้แสดงไหมเราไม่ต้องการให้แสดงเพราะว่า เราต้องการโชว์แค่ภาพเราก็ซ่อนตรงนี้ไป ซ่อนตรงนี้ไปนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้ครับบรรทัดที่2ที่ชื่อว่า ตำแหน่ง ตะกี้ที่คุยกันว่าเรื่องตำแหน่งมันชื่อว่า position 1ถูกปะครับ ทีนี้เราลองคลิกลูกศรดูนะลองคลิกลูกศรดูปุ๊บอย่างนี้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องจำชื่อให้ได้ก็คือชื่อของ banner เรา ตัวพิมพ์ดำเข้มบรรทัดแรกที่เจอมันชิดซ้ายตัวนี้ใช่ไหมครับ มันอ่านว่า bit 3 bit 3ตัวนี้เป็นชื่อ template ที่ชื่อว่า bit 3พอลงมาอีกบรรทัดหนึ่งมันเหมือนจะขยับย่อหน้ามานิดนึง พวกนี้เป็นตำแหน่งของ template ที่ชื่อว่า bit 3เราเลือกไม่ได้เพราะว่า template เราไม่ได้ใช้ bit 3นะครับ เราก็จะเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาค่อยๆเลื่อนลงมานะครับจนเราเจอคำว่า dd movie 83ซึ่งเป็น template ที่เราเลือกใช้ถูกไหมครับ มันจะมีตำแหน่งให้เลือกนะครับ banner 1 banner 2 banner 3เนี่ยนะครับแต่ตำแหน่งที่เราตั้งใจไว้คือ position 1มันจะอยู่กลางๆโทนล่างๆมันจะเขียนว่า position 1อย่างนี้ ถ้าขยับเลยลงมามันก็จะเป็นคำว่า photo star ตัวนี้เป็นอีก template หนึ่งละ นะครับเพราะฉะนั้นเรากดที่ position 1 แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมีแท็บสำหรับ แก้ไขตรงนี้กำหนดการกำหนดหน้าการแสดงที่เมนูนะครับ เขียนว่าทุกหน้า นะครับ เราก็เลือกทุกหน้าแบบนี้ ครับแล้วก็กดบันทึกและปิดนะครับ พอ preview ปุ๊บ ภาพก็จะขึ้นมาอย่างนี้ อ๋อแต่มันใหญ่นะครับแต่มันใหญ่แต่ไม่เป็นไรเรากลับไปแก้ไขได้นะครับ กลับไปแก้ไข เดี๋ยวนะฮะกลับไปแก้ไขก็คืออย่างนี้ครับ เราเป็นลดไซส์อย่างนี้ ลดไซส์มันครับ มีภาพมันอาจจะใหญ่เกินนะครับเราก็ลดไซส์ นี่สมมติอ่ะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้นะครับ เราบันทึกอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วเราก็มากด tab ตรงนี้ เพื่อแล้วก็ refresh ภาพมันจะเล็กลงนะครับเริ่มเล็กละแต่อยากให้มันเล็กอีกก็ย่อเข้าไปอีก ฉะนั้นการกำหนดพวกนี้มันจะยืดหยุ่นมากครับนี่ สามารถลด refresh เพื่อภาพก็จะเล็กลงนี่ ต่อ